เยอะมาก รถกี่คัน มัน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 ไปจากทางที่ผมตายตรง mark สารแดงสามหัว
ทราบละ
สิบสองตายนะสองดาว
ให้ heavy อยู่เฝ้าไม่ดีกว่าเลยเผื่อรถเขาพุ่งขึ้นมา
เกอร์ heavy heavy ดักดักไอ้เส้นนั้นมาก่อน
เดี๋ยวผมดู heavy ก็ได้มีกระสุนอยู่
โรงงาน
heavy หมดเลยปะ
โรงงานที่มีธงแดงอยู่
ใช่โรงงานนั้นคือ HAB เขาเอ้ยไม่ใช่คือธงเขา
ฝั่งเนี้ยเราสูงกว่านะฝั่งเราสูงกว่าถ้าขึ้น HAB อะได้อยู่ฝั่งเราสูงกว่า
มาแม่
ไกลเลย
เบนจามินผมขอชาลีขึ้นขอบคุณครับ
ยิงได้ยิงนะคุณโอ๊ต ขอคมคม
รับทราบ
ฮอลง
เอาเราเอาเรา
พอเราเรา
เราแคสใส่พอเราเป็นแคส เป็นแคสเบาเขาแคสใส่ครับ
คันนี้จะไปไหนนะ
รวมหนึ่ง
นะครับทราบ
รวมสองครับ
เฮ้ยสวยว่ะ
สองเม็ด ได้ยินอยู่สองเม็ดรวมสอง
อ๋อผมโดนละ
ค่า one shot one kill ได้ก็ถือโอเคแล้ว
คุณไปคุณไม่ไปหรอก
ชาลี
ปืนมันแรงอยู่แล้ว
แล้วผมไปนะ
เออปืนแรง
ทีนี้ไปครับเป็นว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ หนึ่งอะไรอะ one mag หนึ่งตัว
ขาไม่ตายว่ะ
ไปกันเลยไปกันเลยผม marksman ผมไปนอนเฝ้าเกาะเดี๋ยว
คุณเรา marksman สามใช่ไหม sniper หนึ่ง
เรามาสอง หนึ่ง
เออ mark สองนะ
ไบเกอร์ข้ามมาฝั่งนี้ สองคันเลย
รอรอ
มันไม่มา
มีคนข้ามมามีคนข้ามมาแล้ว
กาขอยาบาบัวดิ
อ้าวผมขอไปทีมหน่อยเหรอผมเห็นศัตรูกองอยู่
ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ให้ไปแล้วเนี่ย เอา
อ่ะ บาโว
บาโวตายครับเหลือคนหนึ่งอยู่หลังหินครับไม่ได้
มีไม่มัน
คนชุดตายแล้วครับคนชุดตายแล้ว
ผมไม่เห็นหัวมันเงยอยู่เลย
บังเกอร์
ตายแล้วครับตรงนั้นสามคนตายแล้วตรงบาโบ
สวยครับ
ระวังตัวขึ้นไปหาคุณนะมีตัวข้ามมาอยู่เริ่มข้ามมาแล้วสองสามตัว
งั้นผมย้ายตำแหน่งแล้วกัน
ย้ายเลยย้ายเลย
ย้ายเลยย้ายเลยย้ายเลย
บาโวยัง
จ้าจ้าเขาไหนจะกัน
ผมโดนละ
ชาลีใครเจอบอกผมนะ
ทีมผมมาเจอผมที่นี่
คุณเดี๋ยวลงนี้
ทีมผมมาเจอที่ mark แปดหน่อยเดี๋ยวลง HAB เป็น HAB ทั้งตีทั้ง HAB กันเลย
อีกทีที่เราขีดรถมันไป
จัดไป
เดี๋ยวมาจ้ะ เอ เอฟ เค แป๊บ
ได้ยินเสียงรถบรรทุกไหมเฮ้ยธงได้ยินเสียงรถบรรทุก
ใช่เหรอ
เสียงยังไกลอยู่ครับ
ไม่ลงดีๆดีกว่าเฮียทางนี้ลงอย่างยากเลย
กำลังเดินตามได้ยินเสียงใกล้เรื่อยๆ Stryker เข้าธง Stryker เออ
แต่เกอร์เขา
ผมจะบอกเลยผมว่ามันน่าจะเป็น Stryker นะมันมีคนติ๊กอยู่ข้างล่างอ่ะ
ซาโซแซกขึ้นมาช่วยหน่อยขึ้นมาช่วยหน่อย ทีมทีมพยายามกลับมากลับมากลับมาช่วยธงหน่อยกลับมาช่วยธงก่อนมันขาวไม่ทัน กลับมากลับมาให้หมดทีมเรากลับมาให้หมดกลับกลับมาโคไม้ให้หมดเลย
หุย
ตั้งหัวไซเกอร์ก่อน
ถือ
แม่งเยอะมาก
ทางเซาเต็มเลย
ใช่ดิผมมาช่วยกันก่อนเต็มเลย
เยอะจริงเยอะจริงผมไม่ไหว
ชิดตึกชิดตึก
ผมโดนกดนะผมโดนกดนะฝั่งนั้นเลยจ่าที่จ่ามองอยู่ เขาเห็นผมแล้ว เขาปาระเบิดมา เยอะจ่าตีหนึ่งจ่า
สับตีนแตกกูจากำลังไป
สับตีนแตก
จ่าไม่ไหวจ่า squad หนึ่งไม่ก็เยอะกว่านั้นอะ
ต้องเก็บละ
สอง squad ไม่ใช่ squad เดียวเขามาอยู่กับเราสอง squad
โอ้ยเยอะจริงจ่าแม่งแม่งเดินผมบ้านผมเต็มบบเลย
เดินเป็นแถวเลยเมื่อกี้ผมเห็นอะข้างหลังตึกอะ
ผมยิงไปสองอะ
แล้วก็ต้องหมออีกแสดง
ผมเห็นอีกสี่อะ
ต้องหมออีกแสดงว่าสอง squad
รอบตึกจ่าตอนนั้น รอบตึกจ่าแล้วรับเลย ไอ้เขาบอกให้ผมไปมอบตัวเฉย
หอมันก็ อยู่บนหัว ใช่ปะ ใช่แล้ว
เขาเห็นแล้วเหมือนเขาได้เห็นแถบแล้ว
โดนเจอตัว
ไทเกอร์ดาวคันนึง
หลังคาเต็มเลย เขาเจอแหบแล้วแล้วเดี๋ยวเลย เขาหันมาเขาหันส่องอยู่ตรงสักพักอะ
เฮลิเฮลิเฮลิเหมือนจะแลเลย
เฮลิเลยเฮลิเฮลิเฮลิจะแลนนั่นน่ะ
แต่ไม่มีคนนะไม่มีคนอยู่หน้าดอก ควันขาวขึ้นแล้ว สวยสวยสวย
ถ้าดอกของเฮลิดอก
ดอกสะพานผมว่าแล้ว
บนหัวผม
ตรงไหน
มีคน drop
ผมโดน
มีคน drop บนหัว มีคนยิงหัวผมอยู่บนหัวผม
จ่ารอดนานจัดอ่ะ ยอมใจ
เชี่ยโดนแทงจนได้แม่งเยอะเกิน
แอบเขาอยู่ข้างในปะ ตรงบาโวมันยังมีอยู่ปะ
บาโวยังมีอยู่ครับมันยิงกดผมอยู่
ชิบหายเอามอไซค์กูไปแล้วกูไปเล่นไง โอ้เอเค
คนบนหลังคาตายนะครับ
เข้าไปสกัดแคปไว้ก่อนได้ปะทันปะให้มันข่าวคู่ก็ได้เฮ้ยเคลียร์ข่าวคู่ไม่ทันละ
อะไรยิงมาแถบโดนโดนยิงมาครับ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเขาลูกสโมกยิงมา
เป็นโกดังนี่หว่า จะเต็มแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์
ทีมเราใครตายเกิดมาก่อน
ด้วยนะ sniper
ใครรู้ว่าเขารู้เหรอ
เรารูดเรารูดเรารูดแฮปเขา สี่จะไปเอาแฮป
โซแตสอย่าโผล่นะโซแตส เต็มเลยเขาล็อกคุณอยู่อ่ะ
มันอยู่ข้างในครับเนี่ย
ข้ามแพง
แป๊บนึงนะ ใครแตกกลับไปข้างหลังก่อน
ตรงสโมกมี เอ็ม จี นอนอยู่อะ
ใจเย็นใจเย็น
เอ็ม จี ตาย
สวย
ด้านหลังผมเลยอะที่ผมวิ่งมา
จริงหรือเปล่า
ดู HAB ให้นะครับ เหมือนมีคนอยู่ใน HAB
มีมีมี มันรู้ว่าจ่าเข้าไปเลยนะ มันรู้นะ
กำลังโดดมาจ้ะ เอาให้โอเวอร์
จ่าข้างบนอีก
จ่ายิงไปสอง
โดนครับ
โซแตสกี่ตัว
ดาวหนึ่ง อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
ชั้นบนเคลียร์
ไอ้ โซแซนอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย ข้างล่างข้างล่างอยู่บนเดินสวนคุณไอ้เชี่ยเอ้ยผมนึกว่าคุณ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งตึกผมเลย
ตึกคุณอ่ะแป๊บนึงนะ
<laughs> ผมนึกว่าเพื่อนโอ้โห
เออผมเคลียร์ชั้นบนไง
มาเดินสวนเอาคุณเลยดิไม่รู้ว่ามาจากไหนวะ ตึกผมไม่ใช่นะตัวหนึ่ง
โอเคเรลี่ของฮอตเทจอยู่ แต่ว่ายังอยู่ใกล้ หนึ่งอีกหนึ่งศพ
เนี่ยผมยิงไปแล้วตัวหนึง
โอเคสวย แถบโดนดักอยู่นะระวัง เรลี่ผมยังวางใหม่ไม่ได้โดนขีด
ฝั่งจ่าเมย์
ใช่อยู่ข้างหลังแดงฉัน
แป๊บจ้ะจะช่วย
ตะกี้มีใคร friendly fire ไปหรือเปล่า
แอบเคลียร์
ไปตีนกูเลย
ตึกตึกกวางตุ้งอ่ะตึกมาร์ควาโวมีอยู่ชั้นล่างนะ
เชลคุณเล่นก่อนเลย
อะไรยิงมา
เดินตัวเซต
เรียบร้อย
รอดตัวหนึ่ง
เดินไปหันโยข้างตึกเลย
ได้ยินเสียงรถ
โอ้รถยิงกู
ใช่ป่ะรถหรือฮอ
ตัวรถสัตว์มาแล้ว
ไปเราเข้าไปยำเขาดีกว่า
เฮ้ย ขออนุญาตแว้นเหมือนเดิมครับ มันอยู่ในสายเลือดอะ โทษทีโทษที
ไม่มีคนเลยจ้ะ
ซัปเปอร์ว่างนะว่าง
ขอมาที่โอ้ เจอคนบนเนินซ้ายหนึ่งคน
ใช่ใช่ยิงผม ต้องผมต้องผม
คือ ตรงคุณคือ
คุณทับทับ
อ่าเดี๋ยวก็ได้กลับมากันธงเรืออีกรอบ
กูวางนะ ไอ้เหี้ยมันทำอะไรกันวะข้างหน้า โซแซนหลุดใช่ไหม
ครับ นั่นติดชิดเมื่อกี้ขึ้นอะไรมาหลุดคือหลุดเด้งไปใช่
เราเสีย heavy เราเสีย heavy ไปแล้ว
ยิงเฮ้อะมีดมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ไม่ตอนแรกคิดว่า
ระเบิดไหม
ตอนแรกผมคิดว่า วี ไอ พี มีปัญหาผมก็เลยเรียบร้อยผมก็เลย
ระเบิดทิ้งไปเลยไหม
เดือนหนึ่งไปเลย
ระเบิดดีกว่าอย่างน้อยมันก็ได้จบแล้วไง
เออ
เอาออกก่อนผม
ticket มันน้อยแล้วมัน late game แล้วไปเอาระเบิดให้ระเบิดเลย ไอเมย์อะ
แป๊บนะเติม วี ไอ พี เดือนหนึ่งแป๊บ
ไม่ยิงคนยิงรถแทน
เฮ้ยเลยเว้ย โอเคจบ กลับกลับไป ไม่กลับไม่กลับไม่กลับไปข้างหน้าไปข้างหน้าไม่กลับแล้วไม่กลับแล้วเบื่อ
สวนหมดอาจารย์
ไปเติมเอาแหบหน้าเลย นู่นน่ะขโมยของไอตาวินเทอร์ใช้กัน แห้งหมดเกลี้ยงทุกอย่าง ทีมรถโถม ออินครับออิน
เกมนี้มันรวมแม็กไม่ได้ใช่ไหม
เอ็ม หกสิบ แล้วยิงแทงเขาดาวอะไอ้พามตัว เอ็ม หกสิบยิง เอาตัวแซงรายงานกลับหน่อยดิข้างในเป็นไงบ้างวะ เละเทะไหม เงียบ
สงสัยอยู่ในถ้
มันหลุดอีกแล้วบอกว่าวะเนี่ย แม่งบินอีกแล้ว
เมื่อก่อนเกมนี้มัน auto run ได้นี่ใช่ไหม
auto ได้ครับต้องไปเซต
ได้ไปตั้ง setting
ตอนนี้ก็ยังได้ครับต้องไป setting
หรอผมไม่เห็นได้ ต้องเซตว่าไง
แต่มันแต่มันวิ่งไม่ได้มันมันได้แค่เดิน วิ่งไม่ไป
ได้วิ่งจ่าจ่าต้องไปเซตไอ้นี่เซตตัว sprint อ่ะเป็น toggle เป็น hold and toggle
อ๋อ toggle ใช่ไหม
มันจะ double tap แล้วมันจะวิ่งค้างให้
โอเค เดี๋ยวไว้ค่อยเซตทีหลัง วิ่งมือ ทีเดียวเองสี่ร้อยเมตร
เป็น
สำหรับผมกิโลขึ้น ที่เหลือสามแม็กเลยว่าไม่กล้ายิงเล่นเลย
ผมเหลือแบบแม็กเหลืองๆส้มๆอ่ะ เอ็ม จี อ่ะยิงเล่นเยอะมันน่ะ
มาแล้วเติม วี ไอ พี หนึ่งเดือนละ
ทำไมวะ
ำมาเติม
วี พี หมด จะตายห่าแล้วนะมึงอะ
หมด
ไม่โดนอะไรวะ
อยู่ นั่งจุ่มมอต้านะมอต้าลงข้างหูสองสองสามลูกอะ
มอต้าไอ้ผู้ผิดปุ้ยเอ่อแบลเล่มา แบลเล่มามาแปด Infantry เขาอยู่ตรงนี้เยอะมากฝั่งตรงข้าม
กลับไปจ้ะ
ผมไปรีของให้รถห้าง
เอาเลย
ฉันนั้นเหมือนลุงตู่
เฮ้ยแบลเล่มาแบลเล่มาขับช้าๆด้วย ยิงแม่ง เอ ที เรา อ่ะอยู่กับผมพอดี เอ ที ซัดเลยแบลเล่
กระสุนหมด
ไม่มีอะไรแซฟไปกว่ากระสุนหมดละจ้ะ
แบบนี้ครับ อย่างเดียวเลยครับ
อยู่ไหนนะ
แบลเล่อยู่ตรงถนนนะตรงถนนแถวๆนั้นวิ่งไปวิ่งมานะ
โอ้ my god นี่คุณทาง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 อยู่นี่
เมื่อกี้ผมหลุดคนเดียวปะใช่ไหม
ใช่แกหลุดคนเดียว
ขี่ไปอยู่ค้างแล้วเด้งกึบหาย แล้วบอกเซิร์ฟเวอร์ปิดอะไรสักอย่างเลย ว่างงนั่งเออเลย
น่าจะกระเน็กกระตุกอะ
ตรงนี้มีรูตรงนี้มีรูเข้า
เฮ้ยคุณขวามือ
เฮ้ยตรงไหนแมรี่อยู่ไหนกูบักจ่าเหรอ
แถวๆนั้นนะ
สองหกศูนย์สองหกศูนย์
อ่ากูได้ heavy แล้วสัส
มันหนีเข้า logistic center ไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไร
มันหนีเข้า repair ข้างในไป มันหนีเข้าในนี้ไป
เอาธงนี้ก่อนเอาธงนี้ให้ได้ก่อน เอาธงนี้ให้ได้ก่อน เราจะมี ticket ได้เรื่อยๆอ่ะถ้าเขายึดเราก็ยึดแค่นั้นแหละ
เขาได้มาสองห้าศูนย์ฝั่งตรงข้าม
โอเค repair เขาอยู่ในโกดัง logistic center เข้าไปดีกว่า ได้ธงแล้วทีมเราดันต่อดันต่อดันต่อบุกบุกบุก กูไม่รีเลรีด้วยเกลียดรีแล้ว รีดีวะ รีเยอะ
นี่มาจ้ะ
รีแม่งไกลชิบหายเดินอีกทีอะ
ว้า เขาตั้งป้อมปืนกา
ข้างในเหรอข้างบนเหรอ
ตรงไหนป้อมปืน
ตรงนั้นตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างในนี่แหละกาดออกมาเลย
ไม่เอา
คืออะไร
แทงโดนลูด
โอ้ไม่
ไม่เห็นตัวหนึ่งปะ สี่ปั๊มปืนเห็นปะ ตายแล้ว ตายแล้วปั๊มปืนตายแล้วผมยิงแล้ว